ของพระเจ้า500 ชาติ คือประวัติของพระพุทธเจ้า ตอนนี้ก็ตอนเรียกว่ามนต์เรียกฝนห่าแก้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่ง รู้มนต์เรียกฝนห่าแก้ว ได้ออกเดินทางไปกับศิษย์ผู้ใหญ่ ไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่งก็ถูกพวกโจร500จับมัดไว้ ปล่อยให้ศิษย์ กลับไปเที่ยวหาเงินมาไถ่ เวลาศิษย์จะจากไปได้กระซิบสั่งว่า จารย์ อย่าเรียกฝนหาแก้วเป็นอันขาด ขอให้รอจนศิษย์กลับมา ก่อน ว่าแล้วก็จากไป พอตกกลางคืน พราหมณ์ที่ถูกมัดให้นอนแซวอยู่กับพื้นดิน มองขึ้นไปในอากาศได้เห็นฤกษ์ดีก็อยากจะเรียกฝนหาแก้ว เพื่อเอาเงินมาไถ่ตัว จึงบอกพวกโจรให้แก้มัด แล้วให้หา น้ำมาให้อาบ ให้หาผ้าขาวมาให้นุ่ง ให้หาเครื่องหอมมาทา แล้วก็นั่ง ร่ายมนต์ขึ้น พอร่ายจบแล้วก็แหงนขึ้นไปบนอากาศ ฝนหาแก้วเจ็ดประการก็ตกลงมา พวกโจรก็พากันเก็บเอาจนพอความประสงค์ แล้วนายโจรจึงว่าพวกเราได้ทรัพย์พอแล้วให้ปล่อยพราหมณ์นี้ไปเถิด แต่ก็มีผู้ค้านขึ้นว่าไม่ได้หรอก ต้องให้พราหมณ์นี้ไปด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเงินเราหมด แล้วเราจะเอาที่ไหนอีก นายโจรและโจรอื่นๆก็เห็นดีด้วย จึงควบคุมพราหมณ์นั้นไปด้วย พอไปในไม่ช้าก็พบโจร อีกพวกหนึ่งอีก500เดินสวนมา ก็จะเกิดการสู้รบกันขึ้น นายโจรจึงว่าพวกเราไม่ต้องรบกันหรอก ทรัพย์ที่พวกเราตะพายมาจนเต็มแรงทุกคนนี้ ได้มาจากพราหมณ์คนนี้ทั้งนั้น เพราะว่าเขามีมนต์เรียกฝนหาแก้ว เราจะยกพราหมณ์คนนี้ให้ ว่าแล้วก็ยกพราหมณ์คนนี้ให้โจรอีกพวกใหม่ แล้วก็ออกเดินทางต่อไป โจรพวกใหม่จึงให้พราหมณ์ไล่มนต์เรียกฝนหาแก้ว พราหมณ์ก็บอกว่าเรียกได้เพียงต้นปีกับปลายปีเท่านั้น นี่เป็น ปลายปีแล้วต้องปีใหม่จึงจะเรียกได้ โจรพวกใหม่ก็โกรธว่าเฮ้ยไอ้พราหมณ์นี่ขี้โกง ทีโจรพวกก่อนก็เรียกให้ได้ทีพวกเรานี่มีผัดเพี้ยน ว่าแล้วก็รุมกันฆ่า แล้วก็รีบติดตามไปปล้นเอาทรัพย์กับโจรพวกก่อน ได้ฆ่ากันตายเป็นอันมาก ลงท้ายเหลือแค่2 คน ส่วน2 คนจึงพากันขนทรัพย์ไปฝังไว้ แล้วออกเดินทาง ไปถึง หมู่บ้านบ้านหนึ่ง เพื่อจะขอข้าวมากิน แต่คนหนึ่งคิดขึ้นในใจว่า เราจะเข้าไปในบ้านเพียงคนเดียว แล้วเอายาพิษใส่ข้าวมาให้ คนนี้เพื่อนอีกคนกินให้ตายทรัพย์ทั้งหมดจะได้เป็นของเราผู้เดียว คิดแล้วจึงบอกเพื่อนว่า รออยู่ที่นี่เถอะเราจะเข้าไปในบ้านคนเดียว ฝ่ายเพื่อนก็นึกดีใจ ด้วยคิดว่าดีละ ขามันกลับมาเราจะไปดักฆ่ามันอยู่กลางทาง และจะได้เอาทรัพย์นั้นทั้งหมดเป็นของเราผู้เดียว คิดแล้วก็อนุญาต ฝ่ายเพื่อนเมื่อขอข้าวในบ้านได้แล้วก็เอายาพิษใส่ลง แล้วรีบถือออกมา พอมาถึงที่เพื่อนซ่อนอยู่ก็ถูกเพื่อนฟันตาย คนที่ฟันก็ดีใจ รีบแก้ห่อข้าวกิน พอกินแล้วก็นอนตายอยู่ใกล้ๆกัน ฝ่ายศิษย์ของพราหมณ์เมื่อกลับ ไปหาเงินได้แล้วก็รีบมา ได้มาพบศพอาจารย์ ศพพวกโจรตายเกลื่อนกลาดอยู่ก็รู้ว่าอาจารย์ไม่เชื่อฟัง จึงจัดการเผาศพของอาจารย์แล้วก็เดินต่อไป ได้พบพวกโจรสองคนนอนตายอยู่ จึง ว่าเพราะอาจารย์ของเราคนเดียวที่ไม่เชื่อเรา จึงทำให้คนอื่น ตายเป็นอันมาก แล้วก็เดินทางไปจนถึงที่ประสงค์ มาชาติสุดท้ายอาจารย์ได้เกิดมาเป็นพระว่ายากองค์หนึ่ง ศิษย์นั่นก็ได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า หัวดื้อ และใช้ความรู้ไม่ถูกเรื่องไม่ดีเลย เอาอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเสียประโยชน์เพราะถือฤกษ์ ในครั้งก่อนโน้นมีตระกูลหนึ่งในกรุงพาราณสี ได้ออกไปขอกุลสตรีในหัวเมือง เพื่อบุตรของตน ได้ตกลง นัดแต่งงานกันไว้แล้ว จึงกลับ ไปถาม อาชีวกผู้เป็นชีต้นของตนว่า ฤกษ์แต่งงานที่ตนกำหนดไว้นั้นจะดีร้ายประการใด อาชีวกนึกขัดใจจึงแกล้งบอกว่าฤกษ์ไม่ดีตระกูลนั้นก็เชื่อถือตามไม่ไปแต่งงานตามการที่กำหนดไว้ เขาจึงยกหญิงนั้นให้แต่งงานกับบุรุษอื่นเสีย ครั้นวันหลังก็พากันไปใหม่ แต่ก็ได้รับความเสียใจกลับมา ในเวลานั้นมีนักปราชญ์คนหนึ่งได้กล่าวขึ้นในที่ประชุมนั้นว่า ประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนพาล ซึ่งมัวแต่คอยหาฤกษ์อยู่ ประโยชน์นั่นแหละเป็นฤกษ์ของพวกต้องการด้วยประโยชน์ ดาวทั้งหลายในท้องฟ้าจักทำอะไรได้ ดังนี้ มาชาติสุดท้าย อาชีวก คนก่อนนั้น ก็ได้มาเกิดในตระกูลที่เชื่อถืออาชีวกนั้นอีก บัณฑิตนั้นได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการทำชั่วทำดี ย่อมไม่เลือกเวลา ทำชั่วเวลาไหนก็เป็นอันชั่วเวลานั้น ทำดีเวลาไหนเวลานั้นก็นับว่าดี เอาอีกเรื่องห้ามฆ่าสัตว์เซ่นเทวดา ครั้งหนึ่งมีพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีพระองค์หนึ่ง เห็นชาวเมือง ฆ่าสัตว์ไปบวงสรวงเทวดาที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งทุกปี จึงทรงดำริว่า เราจะหาอุบายเลิกให้ได้ เวลาคนทั้งหลายไปบวงสรวงเทวดา ก็เสด็จไปด้วยทรงทำเป็นไปกราบไหว้เทวดาบนเทวดาด้วยเสียงพึมพำแล้วก็เสด็จกลับ ทำอย่างนั้นเสมอมาทุกปี เมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว ก็ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วตรัสขึ้นในที่ประชุมพวกอมาตย์ว่า เราได้เสวยราชนี้เพราะได้บนเทวดาที่ต้นไทรไว้ว่า ในรัชกาลของข้าพเจ้า จะไม่ให้ผู้ใดทำบาปเลย ถ้าผู้ใดทำบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น จะเอาเลือดเนื้อของผู้นั้นมาเซ่นเทวดา เพราะฉะนั้น จงประกาศไว้ให้รู้ทั่วกันว่า นับแต่วันนี้ไป ใครจะฆ่าสัตว์ไม่ได้อีกเป็นอันขาด พวกอมาตย์ก็ทำตามพระราชโองการ ชาวเมืองก็พากันกลัวตายเลยไม่กล้าฆ่าสัตว์ ไปเซ่นเทวดา มาชาติสุดท้ายพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการฆ่าสัตว์แก้บนนั้นมีมาแต่ไหนๆ แต่ผู้มีปัญญาย่อมไม่ทำ และไม่ให้ผู้อื่นทำ เพราะไม่มีประโยชน์อันใด